สวัสดีค่ะเชฟส้มนะคะ วันนี้ตามเชฟมาทำอาหารอร่อยๆกันค่ะ อร่อยขนาดไหนนะคะ เริ่มจากผักแรกค่ะ ผักไชยาแล้วก็ใบชะพลูนะคะ ผักทั้งหมดนะออร์แกนิกเลยค่ะ ปลูกไว้ริมรั้วที่บ้านนะคะ และก็นี่ค่ะใบกระเพราค่ะ เป็นกระเพราไทยต้นเล็กๆ ใบเล็กๆนะคะแต่หอมหอมค่ะ แล้วก็คะน้าของเรานะคะ หลังจากเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตัดเอาเฉพาะใบนะคะ กิ่งก้านเอาออกไปค่ะ เลือกใบสวยๆนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ แช่เบกกิ้งโซดาไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำเย็นค่ะ100 ต่อ 100เลยค่ะ ผสมแป้งเนี่ยไม่ต้องให้แป้งหนามากนะคะ เหลวนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาใบ นี่เลยใบแรกนี่ก็คือใบไชยานะคะ และก็ใบชะพลูค่ะ ค่อยๆนำมาทอดนะคะ ให้เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ห้ามไหม้เด็ดขาดเลยนะคะ น้ำมันก็ต้องร้อนกลางๆค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็เอามาวางบนตะแกรงหน้าตาก็เป็นแบบนี้สวยเชียวค่ะ กรอบๆดูสิเห็นไหมคะ เมื่อทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะดีใบกระเพราก็น่ากินไม่แพ้กันเลยค่ะ เราก็ทอดให้ทุกอย่างเป็นสีเหลืองทองนะคะ สีประมาณนี้เลยค่ะ จะสวยมากๆอ่ะต่อจากนั้นนะคะก็มาเพิ่มงาเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาใบ2ใบ3ใบที่เรามีนะคะ มาทอดต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอมีงาเข้าไปก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ สวยด้วยอร่อยด้วยค่ะ หลังจากนั้นมาจัดจานค่ะ ให้ดูน่ารับประทานกันสักนิดหนึ่งนะคะ เชฟก็จะใช้น้ำจิ้มที่หวานๆหน่อยนะคะ ก็เป็นน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ นี่แหละค่ะ ผักทอดกรอบนะคะ เป็นผักไชยาใบชะพลูแล้วก็ใบกระเพราค่ะ